ภายใต้ผืนแผ่นดินไทยอันยิ่งใหญ่เต็มไปด้วยธงไตรรงค์ที่พลิ้วไสวในทุกสถานที่ แต่ปัจจุบันมีคนไทยจำนวนไม่น้อยที่ยังไม่รู้ถึงประวัติความเป็นมาของธงชาติไทย อันเป็นสัญลักษณ์ของชาติมาตั้งแต่อดีตกาล ธงหมายถึงสิ่งที่แสดงถึงความเป็นเครื่องหมาย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้กันทั่วโลก โดยส่วนใหญ่มีที่มาเหมือนกัน คือมาจากสัญลักษณ์ในการทำสงคราม
เอ่อจริงๆแล้วนิยามของคำว่าธงเนี่ยนะครับก็คือเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็นเครื่องหมายนะในแต่ละยุคแต่ละสมัยก็ต่างกันไปในสมัยอดีตนั้นธงเนี่ยมีมีค่าเกี่ยวกับเรื่องของการนำทัพซะมากกว่าก็คือเป็นสัญลักษณ์ของการนำทัพนะในสมัยอดีตก่อนกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยธงเนี่ยยังไม่มีพระราชบัญญัตินะครับพูดง่ายๆเลยว่าขนาดของธงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของกองทัพที่ต้องใช้ถ้ากองทัพใหญ่ก็ต้องธงธงขนาดใหญ่บางบางกองทัพก็จะเป็นลักษณะของธงแบบหางแซงแซวคือหางแฉกก็มีนะครับบางกองทัพเนี่ยก็จะมีการทำพู่ขึ้นมานะที่ปลายธงซึ่งแล้วแต่คุณลักษณะของก็เรียกว่าวัฒนธรรมในสังคมนั้นๆในหมู่ชนนั้นๆครับผมก็สรุปแล้วก็คือเป็นเครื่องหมายประจำกองทัพก่อนในสมัยโบราณ ธงผืนแรกที่ประเทศไทยใช้เนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนเนี่ยไม่รู้จักหรอกนะเพราะว่ามันเก่าเกินไปก็คือต้นรัตนโกสินทร์รศหนึ่งนะครับก็คือตรงกับพระบาทสมเด็จพระพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับรัชกาลที่หนึ่งธงในสมัยแรกของเราเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะคือผืนผ้าแดงนะผืนผ้าแดงแล้วก็มีวงจักรอยู่ตรงกลางนะมีวงจักรอยู่ตรงกลางซึ่ง วงจักรเนี่ยมีที่มาอย่างไรทราบไหมครับ อ่าก็คือจริงๆแล้วเนี่ยวงจักรเนี่ยมีที่มาก็คือเป็นหนึ่งในอาวุธของพระนารายณ์คือพระนารายณ์พระนารายณ์นี่มีทั้งหมดสี่กรนะครับวงจักรก็เป็นหนึ่งในอาวุธของพระนารายณ์ก็เลยพระองค์ท่านรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยก็เลยนำมาวางไว้ตรงกลางผืนผ้าแดงนะครับแล้วทำไมต้องเป็นผืนผ้าแดงเพราะว่าสีแดงเนี่ยคือสีที่เห็นชัดที่สุด ในทางวิทยาศาสตร์เลยน้ำสีแดงเนี่ยคือสีสีที่เห็นชัดที่สุดแล้วก็การนำทัพ ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเราก็ใช้ธงผืนผ้าแดงอยู่แล้วนะครับจึงเป็นที่มาของสีแดงบนผืนธงนะครับและตรงนี้แหละครับเป็นปริศนาด้วยสีแดงที่อยู่บนผืนธงเนี่ยในสมัยรัชกาลที่หนึ่งและมีวงจักรสีขาวเนี่ยนะครับสีแดงเนี่ยคือสีที่มาถึงธงไตรรงค์ด้วย นี่แหละน้อยคนจะรู้ว่าเอ๊ะสีแดงธงไตรรงค์นี้มาได้ยังไงทุกคนรู้แต่ว่าความหมายคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แต่ไม่มีใครรู้ว่าที่มาของสีเนี่ยมาเพราะอะไรมาจากไหนครับผม
สำหรับธงผืนแรกของไทยนั้นเริ่มแต่เมื่อใดไม่ปรากฏแน่ชัด แต่หลักฐานที่พบคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เพราะปรากฏในหนังสือจดหมายเหตุของฝรั่งเศสกล่าวว่า เมื่อวันที่ สาม กันยายน พุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบสาม เรือรบของฝรั่งเศส ชื่อโลโวตู มีมองซิเออร์คอนูแอน เป็นนายเรือ ได้นำเรือเข้ามาถึงปากแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อเจริญพระราชมัยตรีและการค้านายเรือได้สอบถามทางกรุงศรีอยุธยา ถ้าจะยิงสลุตให้แก่ชาติไทย เมื่อเรือผ่านป้อมวิชัยเยน ตามประเพณีของชาวยุโรป สมเด็จพระนารายณ์ทรงอนุญาตและรับสั่งให้ทางป้อมยิงสลูตตอบด้วย ในการที่เรือรบฝรั่งเศสจะยิงสลูตให้นั้น ทางป้อมจะชักธงชาติขึ้น แต่เวลานั้นธงชาติไทยยังไม่มี จึงชักธงชาติฮอลันดาขึ้นแทน แต่ฝรั่งเศสไม่ยอมยิงสลูต เพราะเห็นว่าไม่ใช่ธงประจำชาติไทย และแจ้งให้ทราบว่า หากไทยประสงค์จะให้ฝรั่งเศสยิงสลูต ให้เอาธงชาติฮอลันดาลง แล้วชักธงอย่างหนึ่งอย่างใดขึ้นแทน เผอิญในสมัยนั้นผ้าแดงเป็นผ้าที่หาได้ง่ายกว่าผ้าอื่น ไทยจึงทำธงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วชักขึ้น ฝรั่งเศสจึงยิงสลูตให้ นับตั้งแต่นั้นมา ไทยก็ถือเอาธงสีแดงเป็นธงชาติไทย
ครับธงในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะอย่างที่ผมบอกไว้ก็คือว่า เรามีการใช้คือพระองค์ท่านนะได้ดำริในการที่จะนำวงจักรสีขาวซึ่งเป็นอาวุธของพระนารายณ์เนี่ยนะครับมาวางกลางผืนผ้าแดงนะครับแต่ว่านะครับต้องมีคำว่าแต่ว่านิดนึงก็คือว่าธงลักษณะนี้เนี่ยเราใช้เฉพาะเรือหลวงเท่านั้นก็คือกำปั่นหลวงของรัชกาลที่หนึ่งนะส่วนชาวบ้านชาวช่องธรรมดาเราเรียกว่าสามัญชนชาวสยามเนี่ยก็ใช้แค่ธงแดงเกลี้ยงธรรมดาทำไมรู้ไหมครับ ทำไมถึงไม่ให้ประชาชนธรรมดาเนี่ยปักธงธงที่มีวงจักรไว้ด้วยเพราะว่าวงจักรเนี่ยเป็นอาวุธของพระนารายณ์นะครับและก็ตามตำนานเนี่ยพระนารายณ์เนี่ยแหละครับได้อวตารมาเป็นรัชกาลที่หนึ่งหรือ พระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นวงจักรก็เป็นของสูงประจำกษัตริย์คนธรรมดาอย่างเราเนี่ยคือไปใช้นี่ผิดครับแย่เลยนะครับเราต้องแยกแยะให้ออกก็เราคงใช้แค่ธงแดงเกลี้ยงธรรมดา ครับพอขึ้นสมัยรัชกาลที่สองนะครับสยามเปลี่ยนแปลงธงอีกแล้วนะครับคราวนี้เปลี่ยนแปลงธงเพราะว่าอะไรเพราะว่าในสมัยรัชกาลที่สองนั้นเป็นครั้งแรกที่สยามเนี่ยได้ช้างเผือกมาเอกได้ช้างเผือกเอกมาถึงสามช้างเลยนะครับต้องอธิบายอย่างนี้นิดนึงว่าช้างเผือกเอกเนี่ยอ่านี่ครับผมมีช้างเผือกตัวเล็กๆให้ดูนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยช้างเผือกไม่ได้ผิวสีขาวนะครับแต่ว่าเป็นผิวปกติแต่ว่าเพียงแต่ว่าจมูกแล้วก็เล็บนะครับจะเป็นตรงตรงงวงเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับเเราได้ช้างเผือกเอกมาถึงสามช้างนะครับซึ่งไม่มีแผ่นดินใดเนี่ยเสมอเหมือนพูดง่ายๆว่าเป็นเป็นบุญญาธิการของพระองค์ท่านโดยแท้จริงนะครับรัชกาลที่สองก็เลยดำริว่าถ้าอย่างนั้นเรามีช้างเผือกถึงสามช้างเนี่ยนะครับเราควรที่จะนำช้างเผือกเนี่ยวางไว้กลางวงจักรนะเพื่อเป็นเหตุเตือนใจว่า แผ่นดินเราเนี่ยแหละนะครับแผ่นดินรัชกาลที่สองเนี่ยของสยามเนี่ยได้ช้างเผือกมากที่สุดนะครับจึงเป็นที่มาของธงสยามแบบนี้ครับก็คือวงจักรมาจากรัชกาลที่หนึ่งเป็นอาวุธของพระนารายณ์อย่างที่บอกนะครับเราก็เพิ่มช้างเผือกไว้กลางวงจักร อีกหนึ่งช้างนะครับต้องเรียกหนึ่งช้างเพราะว่าช้างเผือกเนี่ยเมื่อสมโภชแล้วจากเชือกเนี่ยเราต้องเรียกสรรพนามว่าช้างนะคนไทยไม่เคยรู้กันนะครับตรงนี้แหละครับเป็นธงรัชกาลที่สองนะครับแล้วประเทศสยามเนี่ยได้ใช้ธงแบบนี้นะครับจนถึงรัชกาลที่สามเลยนะครับบอกไว้นิดนึงในสมัยรัชกาลที่หนึ่งจนถึงรัชกาลที่สามเนี่ยธงทั้งหมดเนี่ยใช้บนเรือกำปั่นไว้ค้าขายล่องไปล่องมาค้าขายกับชวาต่างประเทศยังไม่มีการปักธงบนแผ่นดินเพราะว่า สยามนะฮะแล้วก็มอญลาวพม่านะฮะรัฐฉานใกล้เคียงเนี่ยอยู่กันแบบบ้านพี่เมืองน้องไม่มีการแบ่งอาณาเขตเหมือนทุกวันนี้นะครับเราใช้ธงเฉพาะบนเรือเท่านั้นเอง
ต่อมาในสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองโปรดให้สร้างเรือกำปั่นหลวงสองลำสำหรับการค้าของรัฐบาลระหว่างกรุงเทพกับสิงคโปร์และมาเก๊า เรือสองลำนี้ชักธงแดงเป็นสัญลักษณ์แต่เรือของชวาและมาลายูก็ชักธงแดงเหมือนกัน เจ้าเมืองสิงคโปร์จึงขอให้เปลี่ยนไปใช้ธงอย่างอื่นประกอบกับรัชสมัยของพระองค์ได้ช้างเผือกถึงสามเชือก นับเป็นปรากฏการณ์พิเศษจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทำรูปช้างเผือกลงไว้กลางวงจักรในเรือหลวงด้วย ส่วนเรือพ่อค้าอื่นยังคงใช้ธงแดงตามเดิม
อ่าแล้วนี่ผมมาถือธงอะไรแล้วนี่นะครับ หลายคนสงสัยว่าเมื่อกี้เนี่ยเรายังพูดถึงธงในสมัยรัชกาลที่สามอยู่เลยก็คือมีวงจักรแล้วก็มีช้างเผือกเนี่ยอยู่กลางวงจักรเป็นธงสมัยรัชกาลที่สามแล้วนี่กลายเป็นช้างเผือกนะครับขนาดใหญ่โตมโหฬารเลยแล้วก็วงจักรหายไปไหน นะครับหลายคนสงสัยซะแล้วนี่แหละครับคือธงในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับวงจักรที่หายไปเนี่ยมีเหตุครับมีเหตุเพราะว่าในสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยเริ่มมีการค้าขายกับต่างประเทศมากขึ้นทำให้ราษฎรซึ่งเคยใช้เป็นแบบไหนครับธงแดงเกลี้ยงผมบอกไว้แล้วนะครับธงแดงเกลี้ยงเนี่ยมันไปซ้ำกับของธงชวานะฮะธงของประเทศอื่นที่เข้ามาล่องเรือค้าขายกันทำให้พระองค์ท่านรัชกาลที่สี่เนี่ยตัดสินใจว่าสยามเนี่ยโดยเฉพาะพวกราษฎรเนี่ยนะครับจะต้องมีธงของตนเองแล้วอย่าไปใช้เลยธงแดงเกลี้ยงซ้ำกับคนอื่นเขาไม่มีความเป็นสยามนะแต่ถ้าสมมุติว่าจะให้เอาธงของกำปั่นหลวงซึ่งมีวงจักรและช้างเผือกไปใช้เนี่ยได้ไหมครับไม่ได้เพราะว่าผมบอกแล้วว่าวงจักรเป็นของสูงเป็นของพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นรัชกาลที่สี่ก็เลยบอกว่า เอาวงจักรออกไปเลยนะครับแล้วก็ขยายช้างให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ราษฎรเนี่ยไปใช้ได้นี่เป็นที่มาของธงช้างเผือกและก็เป็นธงชนิดแรกของสยามที่ใช้แทนธงแดงเกลี้ยงของราษฎรเราเรียกว่าธงสยามแบบธงช้างเผือกครับผม
และในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ท่านได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชบัญญัติว่าด้วยแบบอย่างธงสยามลงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม รัชศักราช หนึ่งร้อยสิบ หรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ กำหนดธงต่างๆถึง สิบสาม ชนิด นับเป็นพระราชบัญญัติฉบับแรกของประเทศไทย ซึ่งได้กำหนดลักษณะของธงชาติไทยไว้เป็นที่แน่นอน เรียกว่าธงชาติสยาม มีลักษณะเป็นรูปธงช้างเผือกพื้นสีแดง ใช้สำหรับเรือกำปั่นและเรือพ่อค้าทั่วไป ส่วนเรือหลวงใช้ธงช้างเผือกทรงเครื่องยืนแทน ถึงแม้จะมีพระราชบัญญัติกำหนดลักษณะของธงชาติสยามแล้ว แต่ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย ส่งผลอันใหญ่หลวงต่อทั้งประเทศ และเป็นเหตุให้ต้องเปลี่ยนธงชาติไทยอีกครั้งหนึ่ง ธงชาติสยามพัฒนาพร้อมกับความก้าวหน้าของประเทศชาติจนกระทั่งมีพระราชบัญญัติลักษณะของธงชาติสยามขึ้น แต่หารู้ไม่ว่าความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยส่งผลอันใหญ่หลวงแก่ทั่วทั้งประเทศ ธงชาติจำต้องถูกเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง และลักษณะนี้เองที่ใกล้เคียงกับลักษณะของธงชาติในปัจจุบันขึ้นทุกที
ขณะนั้นได้เกิดเหตุการณ์ซึ่งไม่ผิดปกติในสยามนั่นก็คือเกิดน้ำท่วมใหญ่เราเรียกว่าเป็นอุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่ของสยามเลยนะรัชกาลที่หกตัดสินใจที่จะเสด็จพระราชดำเนินเยือนราษฎรที่ถูกน้ำท่วมนะท่านก็เสด็จไปเรื่อยๆไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจนกระทั่งถึงอุทัยธานีนะฮะโดยเฉพาะที่วัดเขาสแกกังตรงนั้นเองได้เกิดเหตุการณ์ประวัติศาสตร์เกิดขึ้นของธงชาติไทยเพราะว่ามียายแก่คนหนึ่งนะครับพยายามหาธงช้างเผือกเนี่ยมาประดับนะต้อนรับพระองค์ท่านต้องบอกนิดนึงว่าธงช้างเผือกหายากนะครับเพราะว่าต้องทำในยุโรปคนธรรมดาหาไม่ได้นะครับสาเหตุที่ทำคนธรรมดาหาไม่ได้เนี่ยแต่ยายแก่คนนี้หาได้จากไหนก็ไม่รู้ก็แอบไว้กะว่าจะทำเซอร์ไพรส์ทำความน่าตื่นเต้นให้กับคนสยามทั่วไปในเมืองนั้นนะที่วัดเขาสแกกังแกก็จับธงช้างเผือกเนี่ยประดับที่บ้านแต่ลักษณะเป็นแบบนี้ครับพอพระองค์ท่านเสด็จมาถึงปั๊บก็โชว์เลย กลายเป็นประดับกับหัวนะสิ่งที่ประดับกับหัวนี่แหละพระองค์ท่านเห็นก็ตกใจนะข้าราชบริพารเห็นก็เงียบ จากที่เคยสนุกสนานก็เงียบแล้วคราวนี้เพราะว่าการประดับธงช้างกับหัวเนี่ยถือเป็นการ สื่อหรือส่อเจตนาที่ไม่เป็นมงคลอย่างยิ่งเลยเพราะว่าเป็นลักษณะของช้างล้มช้างเผือกล้มช้างเผือกเนี่ยเป็นองค์แทนพระมหากษัตริย์ถ้าช้างเผือกล้มก็คือว่าเป็นการส่อหรือกำลังจะบอกว่าพระมหากษัตริย์ไทยหรือรัชกาลที่หกเนี่ยอาจจะเสด็จสวรรคตได้นะครับพระองค์ท่านตอนเสด็จพระดำเนินกลับก็เลยคิดถึงเรื่องนี้ตลอดว่าเอ๊ะถ้ามียายแก่คนนึงเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมียายแก่คนอื่นอีกมีคนไทยคนอื่นอีกติดกับหัวกันตายเลยนะฮะแต่ว่าในขณะที่กำลังเสด็จกลับนิวัฒน์พระนครเนี่ยนะครับพระองค์ท่านก็ได้เห็นนะราษฎรไทยหัวใสนะไม่มีธงช้างเผือกแบบยายแก่นะครับแต่ก็ยังอุตส่าห์หาผ้าสองสีนะครับก็คือสีขาวแล้วก็สีแดงสีขาวเนี่ยมาจากสีของช้างเผือกสีแดงเนี่ยมาจากสีของพื้นช้างอ่าสีสีของธงช้างเผือกเนี่ยมาประดับเป็นทิวเลยนะพระองค์ท่านก็เลยบอกว่าเออถ้าเกิดอย่างนั้นเราไม่มีธงช้างเผือกแล้วก็ราษฎรใช้ผ้าสองสีเนี่ยเราก็เอา สัญลักษณ์ของสีของธงเนี่ยมาทำเป็น ธงชาติใหม่แบบนี้ดีไหมนะครับก็คือธงชาติสยามพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้าเราเรียกว่าธงชาติสยามแบบแดงขาวห้าริ้วคือแดงขาวแล้วก็แดงขนาดใหญ่ตรงกลางแล้วก็ขาวแล้วก็มาแดง
หลังจากนั้นไม่นานสงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้ประทุขึ้น ซึ่งประเทศไทยได้เข้าร่วมกลุ่มสัมพันธมิตร และด้วยสาเหตุนี้ทำให้ธงชาติไทยกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอีกครั้ง
ผมบอกไว้แล้วว่าในสมัยรัชกาลที่หกชาวบ้านหัวใสนะครับก็คือใช้ ผ้าสองสีเนี่ยมาแทนธงช้างจึงกำเนิดเกิดขึ้นเป็นลักษณะของธงชาติสยามพศ สองพันสี่ร้ ร้อยห้าสิบเก้า เราเรียกว่าธงแดงขาวห้าริ้วนะครับเราก็ใช้ จริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยควรจะใช้ธงแบบนี้ด้วยซ้ำ นะฮะมันควรจะเป็นลักษณะสองสีนี่เลยแหละนะครับแต่ว่าพอขึ้นพศสองพันสี่ร้อยหกสิบนะครับประเทศสยามเนี่ยได้เกิด เขาเรียกว่าวิกฤตการณ์ขึ้นวิกฤตการณ์หนึ่งนะครับคราวนี้ไม่ใช่น้ำท่วมแล้วใหญ่กว่าน้ำท่วมอีกนั่นก็คือเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับเราหรือว่าสยามเนี่ยได้อยู่ร่วมกับกลุ่มสัมพันธมิตรนะซึ่งกลุ่มสัมพันธมิตรเนี่ยโดยทั่วไปมหาอำนาจเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะของธงสามสีนะครับดูอย่างตัวอย่างนี้นะครับฝรั่งเศสเราอยู่ร่วมกับเขานะก็คือแดงขาวน้ำเงินนะฮะยูเนียนแจ็คหรือของอังกฤษเนี่ยก็สามสีเหมือนกันนะครับก็คือแดงขาวน้ำเงินธงดาวของอเมริกันหรือประเทศอเมริกาเนี่ยก็สามสีนะฮะพระองค์ท่านรัชกาลที่หกบอกว่าถ้าเราอยากจะมีส่วนร่วมในในสงครามและอยากชนะสงครามร่วมกับสัมพันธมิตรเราจะต้องเป็นธงสามสีเหมือนกับของเขาเลยนะจึงเป็นที่มาของธงไตรรงค์นะซึ่งระบุอยู่ในราชกิจจานุเบกษาฉบับวันที่สามสิบกันยายนพศสองพันสี่ร้อยหกสิบซึ่งในนั้นได้ระบุอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าเราได้เข้าร่วมกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วเราก็มีการเปลี่ยนแปลงสีธงชาติเป็นแบบไตรรงค์ไตรแปลว่าสามนะรงแปลว่าสีไตรรงค์ก็คือธงสามสีนะครับแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกร็ดความรู้ที่ทุกคนควรจะต้องทราบเลยนั่นก็คือว่าสามสีเนี่ยไม่ได้มาเฉพาะในส่วนของการเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นพื้นฐานนะแต่ว่าสีน้ำเงินเนี่ยบ้านเรานะฮะโดยเฉพาะธงไตรรงค์เนี่ยเราเรียกว่าสีน้ำเงินขาบหรือน้ำเงินปนม่วงนิดนึงเจือม่วงนิดนึงนะมาจากการที่พระองค์ท่านรัชกาลที่หกเนี่ยเสด็จพระราชสมภพวันเสาร์นะซึ่งเป็นสีม่วงนะและพระองค์ท่านเนี่ยโปรดที่สุดคือสีน้ำเงินขาบหรือหรือเราเรียกว่าน้ำเงินปนม่วงนะน้ำเงินเข้มปนม่วงเนี่ยจึงสีของธงไตรรงค์ที่ถูกต้องจึงเป็นสีขาบนะเป็นสีน้ำเงินโบราณของชาวสยามด้วยนะไม่ใช่แค่สีน้ำเงินธรรมดาเพราะฉะนั้นไตรรงค์ธงชาติสยามจึงเป็นแดงขาวน้ำเงินขาบและก็ขาวแดงนั่นแหละครับคือที่มาของธงไตรรงค์ในวันที่สามสิบกันยายนสองพันสี่ร้อยหกสิบจวบจนกระทั่งถึงทุกวันนี้เลย ทราบไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยธงไตรรงค์ธงชาติไทยที่ทุกคนพูดกันอยู่เนี่ยนะฮะมีมาตั้งแต่สมัยสยามผมขออนุญาตเพิ่มเติมเป็นความรู้นะครับ ประเทศสยามนะเราใช้ชื่อสยามเนี่ยจวบจนกระทั่งปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองจึงค่อยเปลี่ยนไปเป็นประเทศไทยนะแต่ธงไตรรงค์เนี่ยเริ่มใช้ สองพันสี่ร้อยหกสิบ เพราะฉะนั้น สองพันสี่ร้อยหกสิบ สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เนี่ยเราก็ยังเรียกธงไตรรงค์ว่าธงชาติสยามอยู่นะจวบจนกระทั่ง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เราจึงเรียกธงไตรรงค์ว่าธงชาติไทยเพราะฉะนั้น เราจึงใช้ธงไตรรงค์เนี่ยมาตั้งแต่ยุคสยามจบจนกระทั่งยุคประเทศไทยเลยวันนี้เนี่ยเก้าสิบสามปีแล้วนะครับอีกเจ็ดปีจะครบร้อยปีธงไตรรงค์นะครับความหมายของสีนะครับสีแดงคือชาติสีขาวคือศาสนาสีน้ำเงินคือพระมหากษัตริย์เนี่ยมาจากพระราชนิพนธ์ของล้นเกล้ารัชกาลที่หกซึ่งระบุไว้เลยว่าไม่อยากให้คนไทยเนี่ยเห็นสีบนธงแล้วไม่รู้อะไรเลยนะแต่เป็นการรวมความสำคัญของแผ่นดินไทยทั้งสามสถาบันนะแต่อันนั้นคือความหมายส่วนที่มาก็คือแดงคือที่มาของพื้นธงช้างเผือกขาวคือช้างเผือกและสีน้ำเงินคือที่มาจากการเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและวันพระราชสมภพสีของวันพระราชสมภพครับ คราวนี้ทุกคนทราบแล้วนะครับผมก็คือว่าธงไตรรงค์เนี่ยประกอบไปด้วยสีแดงนะแดงเนี่ยมาจากพื้นของธงช้างเผือกสีขาวมาจากช้างเผือกและสีน้ำเงินขาบมาจากการเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและก็เป็นสีวันพระราชสมภพรัชกาลที่หกนะครับแต่สัดส่วนของธงเนี่ยทำไมจึงจะต้องเป็นหกต่อเก้าหรือสองต่อสามนะครับตรงนี้เนี่ยมีอยู่ในพระราชบัญญัติซึ่งระบุไว้ชัดเจนเลยว่าธงชาติสยามหรือธงชาติไทยเนี่ยจะต้องมีตามอัตราส่วนที่แน่นอนอย่างนั้นรวมทั้งแถบสีตรงกลางแล้วก็แถบสีบนล่างด้วยนะได้ระบุอย่างชัดเจนตั้งแต่ธงในสมัยรัชกาลที่หกผืนนี้นะครับหรือว่าแดงขาวห้าริ้วเนี่ยได้ระบุไว้เลยว่าสีขาวเนี่ยจะต้องมีขนาดกว้างหนึ่งส่วนหกทาบลงบนผืนผ้าแดงทั้งผืนโดยให้ด้านล่างนะครับและด้านบนเนี่ยเข้ามาหนึ่งส่วนหกทั้งคู่เพราะฉะนั้นตรงกลางก็เหลือใหญ่เป็นสองเท่าก็คือสองส่วนหกมีระบุอย่างชัดเจนแล้วอัตราส่วนนี้แหละครับได้ถ่ายทอดและใช้มาจนถึงธงไตรรงค์ธงชาติไทยด้วยครับผม
หากต้องการความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อันเก่าแก่และที่น่าสนใจเกี่ยวกับธงชาติไทย อันเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย พิพิธภัณฑ์ธงสยาม เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คนไทยไม่ควรพลาด
ครับและสิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ คือธงชาติสยามหรือธงช้างเผือกผืนจริงๆนะครับที่มีการใช้รับเสด็จมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าและก็รัชกาลที่หกถือเป็นผืนเก่าแก่ที่มีการใช้จริงมากที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับเพราะเรารวมไว้ถึงสี่ผืนอยู่ที่นี่ครับและนี่ครับคือธงไตรรงค์ธงชาติไทยผืนที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเลยทำไมถึงเก่าที่สุดในโลกตรงนี้เลยครับหลักฐานยืนยันก็คือได้พิมพ์ไว้อยู่บนผืนธงเลยนะครับว่าเป็น เป็นธงที่มีส่วนผสมของขนสัตว์ขนาดสี่คูณหกฟุตนะฮะแล้วก็ปั๊มคำว่าสยามนะครับต้องอธิบายนิดนึงว่าคำว่าสยามนี้มีความหมายว่าอย่างไรคือสยามเนี่ยเราใช้เป็นชื่อประเทศของประเทศไทยเนี่ยจนกระทั่งปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองเพราะฉะนั้นผืนนี้นะครับเราเริ่มใช้ธงไตรรงค์สองพันสี่ร้อยหกสิบดังนั้นผืนนี้จะอยู่ในช่วงระหว่าง สองพันสี่ร้อยหกสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง
ธงชาติเป็นสิ่งสูงส่ง นอกจากประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจแล้ว วิธีการพับธงชาติ ถือเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่ทั่วโลกให้ความสำคัญ ซึ่งคนไทยน้อยคนจะทราบวิธีการพับธงชาติไทยที่ถูกต้อง
นะครับคราวนี้เรามาลองดูกันว่าการพับธงชาติที่ถูกต้องนั้นเราจะเริ่มต้นอย่างไรแบบไหนลองดูนะครับเราจะต้องเก็บ มุมเก็บชายให้เรียบร้อยแล้วก็พับ ด้านล่างของธงก็คือแถบแดงนั้นเข้ามา สู่จุดกึ่งกลาง ของผืนธงเป็นครั้งที่สองแล้วพับสีน้ำเงินขาบเข้าสู่จุดกึ่งกลางของผืนธงหลังจากนั้นนะครับตรงปลายสุดเราเก็บให้เป็นลักษณะสามเหลี่ยมโดยการพับหัวธงเข้ามา ต้องช้าๆแล้วพยายามรักษามุมฉากให้ได้ฉากมุมแหลมให้ได้แหลมแต่ตอนนี้จะยากนิดนึงนะครับดูช้าๆนะครับ ครั้งที่สิบนั้นจะทบไม่ได้เพราะว่าธงจะไม่พอดีเราก็จับหัวธงที่ด้านที่เป็นเชือกธงนั้นเอาแหลมจั่วนั้นสอดเข้าไปในผืนธงที่เราพับแล้ว ดูดีๆนะครับ เอามือ สอดเข้าไปให้เรียบร้อย นั่นแหละครับ วิธีการพับธงชาติที่ถูกต้องจะออกมาเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมแล้วก็มีสีครบทั้งสามสีสามสถาบันเลย
ธงชาติสยามได้พัฒนาเรื่อยมาจนกลายมาเป็นธงชาติไทย และธงไตรรงค์อันเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติไทยในปัจจุบัน นับเป็นประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าที่คนไทยควรรับรู้และภาคภูมิใจ ในมรดกของบรรพบุรุษไทย